สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพาไปภูผาม่านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะพาไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปเลย
G C on the track, boy.
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปดริปกาแฟนะคะ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว หกโมงสิบสี่ หกโมงสิบสี่ เดี๋ยวเราจะไปดริปกาแฟกันค่ะ บรรยากาศดีมาก
เราก็กำลังจะไปดริปกาแฟกันนะคะ อ่า ต้องบอกกันเลยนะคะ ว่าใครที่จะมาดริปกาแฟนะ เออจะต้องจองคิวก่อน เพราะว่า เพราะว่าเขาจำกัดจำนวนคนเข้านะคะ เพื่อยังคงรักษา อ่า ความเป็นส่วนตัวของคนในชุมชนนะคะ สาม สามกรุ๊ป ต่อหนึ่งวันนะคะ เราสามารถที่จะทักไปจองได้ที่แฟนเพจ Facebook อ่า วิวภูผาม่านนะคะ เราต้องจองไว้นะคะ ไม่งั้นเราอยู่ๆเราจะเข้าไปอ่ะ ไม่ได้นะ เราต้องจองแล้วก็ขอรายละเอียดอะไรอย่างงี้นะคะ ว่าวิธีการเนี่ยจะต้องจอดรถไว้ตรงไหนแล้วก็ยังไง เพราะว่าเราจะต้องนั่งรถซาเล้งของคนในชุมชนนะคะ เป็นการกระจายรายได้ให้กับคนชาวบ้านนะคะ
ถึงแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังนั่งล่องล่องเรือกันนะคะ อ่า คนละต่อรอบนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แบบเกร็งๆนิดนึง แล้วก็นั่งจิบกาแฟที่เราดริปมากันนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆเลยค่ะ เก่งมาก ได้ค่ะ กำลัง กำลังดี โอเคเลย โบกมือบ๊ายบายหน่อยกล้อง วิดีโอ อะไรมาก
G C on the track, boy.
ปลอม
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงภูผาม่านโฮมสเตย์แล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อวันนี้เรามาแวะกินกาแฟนะคะ ชื่อร้านว่าภูผาม่านนะคะโฮมสเตย์ของที่นี่เลย ข้างหลังก็จะเป็นจุดที่คนที่นิยมมานะคะเอ่อกางเต็นท์กันจะมีแบบว่าสามารถพกมาเองได้ เอาของตัวเองมาแล้วก็สามารถเช่าได้ที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ ก็เลยแดดเปรี้ยงๆนิดหน่อย แต่โดยรวมก็คือสวยมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนไปดูกันนะคะ